เอาละครับวันนี้นะครับ ronaldo ของเรานะครับจะมาคุมทีมชาติของเขานะครับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ เข้าชิงแชมป์บอลยูโร 2024 นะครับ ในเกมนี้เนี่ยมัน ไม่มีชื่อว่าบอลยูโร 2024 นะครับเพราะมันไม่มีลิขสิทธิ์นะแต่ว่าอันนี้แหละ คือบอลยูโรนะครับผมเกมแรกเราเจอไอร์แลนด์นะครับแล้วก็เกมต่อมาเราก็อาจจะเจอ นอร์เวย์กับสวีเดนนะเดี๋ยวผมจะข้ามใน รอบกลุ่มนี้แล้วกันเพราะว่ามัน ก็ง่ายอยู่พอสมควรครับแล้วถ้าให้ดูทุกอย่างมันก็จะน่าเบื่อไปนะ ไม่ต้องห่วงครับมีอะไรสนุกสนุกให้ดูอีกเยอะ ในตอนนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ไปรอบน็อกเอาท์เลยแล้วกัน แต่ว่าก่อนถึงรอบน็อกเอาท์เนี่ยก็อย่าลืมนะครับคนนี้ ฟลอเรนซิโอนะครับผมคือ ronaldo คนต่อไปนั่นเองครับ อยู่เอเวอร์ตันมาแล้ว2ซีซั่นนะครับได้เวลาย้ายเข้าทีมใหญ่แล้วครับ ค่าตัวอยู่ที่110ล้านนะครับผมให้เป็น130ล้านนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดบอกไปไกลๆครับเสียเวลานะ ผมก็ไม่รู้จะให้เท่าไหร่เพราะค่าตัวมันก็แค่130ล้านนะ แล้วก็ เลิกวุ่นวายกับเรื่องแมนยูครับเพราะตอนนี้มันคือโปรตุเกสครับโปรตุเกสมาเจอทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับผม หลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาได้ที่2นะครับ โปรตุเกสนะได้แค่ที่2นะครับผมก็มาเจอกับ เนเธอร์แลนด์นะครับผมในรอบ8ทีมสุดท้ายครับรอบน็อกเอาท์มีแค่เลกเดียวนะครับก็คือแพ้แล้วแพ้เลยครับผม มาเริ่มกันดีกว่าครับ เปิดมาจังหวะนี้นะครับเนเธอร์แลนด์ได้บุกโอกาสบุกก่อนครับเมมฟิสเดลปายได้ยิงครับแต่ติดเซฟครับผม แต่ว่าโปรตุเกสก็สวนมาเหมือนกันครับคอนชาเวส ยังไงยังล็อกหามุมอยู่แล้วได้ยิงครับติดเซฟครับ เนเธอร์แลนด์ก็บุกมาบ้างครับผัดกันบุกครับมาเลนนะครับแล้วโดนคันเซโลเสียบไปจังหวะนี้ โอ้ดูเหมือนจะเจ็บนะครับแต่ว่าไม่เจ็บหรอกนะมัน แอคเฉยๆนะครับ นี่ครับกองหลังแมนซิตี้นะ เสียบกองหน้าแมนยูไนเต็ดนะครับผมไม่ควรเสียบแบบนั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวทีมตัวเองเจ็บนะ แต่ก็นะครับ เมมฟิสเดอปายครับจะเป็นคนยิงฟรีคิก ไม่ใช่ครับมาเลนยะเขี่ยย้ายที่มาให้กราเวนเบิร์กยิงแต่ก็ติดเซฟอยู่ดี เนเธอร์แลนด์บุกมาหนักมากครับผมมาอีกรอบนึงเมมฟิสเดอปายได้ยิงไกลครับ ติดเซฟนะ โปรตุเกสขอสวนกลับบ้างครับฟลอเรนซิโอหรือว่า ronaldo คนที่2บุกมาทางซ้ายแล้วราฟาเอลเลอา วิ่งมาตรงกลางครับหยอกยิงไป1รอบแล้วก็ยิงจริงๆไปครับ1-0ครับนาทีที่43ครับราฟาเอลเลอานะครับ ยิงให้โปรตุเกสขึ้นนำเนเธอร์แลนด์ไปก่อน1-0ครับผม โอ้โหอันนี้สลับที่กันนะครับสำหรับฟลอเรนซิโอกับเลอาแล้ว โอ้แฟน คนโปรตุเกสได้เฮก่อนเลยครับ นี่ครับวิ่งมาหลอกยิงครับ มันก็ไม่ค่อยหลอกเท่าไหร่นะ แต่ก็ล็อกเข้าขวานะครับ แล้วก็ยิงไป นำไปแล้วครับ ตัดมานะครับ 1 นาทีก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดส รูเบนเนเวสได้ยิงไกลแต่ติดเซฟครับ โอ้โห เซฟได้สวยมากนะครับลูกเมื่อกี้ ครึ่งสองเปิดมาโปรตุเกสก็ขอบุกต่อเหมือนกันครับ คอนชาเวสครับ ตัดเข้าซ้ายแล้วก็ได้ยิงไม่ได้ลุ้นเลยครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับโปรตุเกส มาที่กันเซโล กันเซโลยิงติดบล็อกครับ มาทางซ้ายบ้างครับโปรตุเกส ราฟาเอลเลอานะครับ กำลังหาพื้นที่เจอฟอเรนซิโอยิงลูกนี้โอ้ออกไปนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เสาข้างหลังมันสั่นนะนึกว่าเข้าไปแล้ว แล้วโอ้โหเนเธอร์แลนด์นะครับ บุกมา จะมาหาประตูตีเสมอในนาทีที่2นาทีที่ 91 นะครับ เป็นการโหม่งที่ทุ่มเทมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ ถ่วงเวลาแล้วมันก็หมดเวลาไปแล้วครับ โปรตุเกสชนะเนเธอร์แลนด์ไปอย่างเฉียดฉิวนะครับ 1-0 ผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย นี่นะครับ รอบ 8 ทีมก็จะประมาณนี้นะ รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ เรามาเจอเพื่อนบ้านของเราเองนะครับ สเปนนั่นเองครับ สเปนกับโปรตุเกสนี่เป็นเพื่อนที่ดีกันตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าคนที่ รู้ประวัติศาสตร์เยอะอาจจะไม่เห็นด้วยนะ แต่ก็นี่ครับ มันเป็น football ครับ ราฟาเอลเลอาครับ บรูโน่ส่งมาให้ฟลอเรนซิโอได้ยิงนะครับ แต่ช้าไปหน่อยครับ โกเขาออกมาตัดทันนะครับ โกเขาคือ DKR นะครับ แต่นี่ครับเชอราร์ดโมเรโนได้ ยิง อ๋อไม่ใช่เปดี้ครับ เปดี้ได้ยิงแต่ว่า อ้าว ไปสกัดลูกเพื่อนตัวเองซะงั้นนะครับ เราได้กองหลังคนใหม่นะครับผม โอ้โห ดีมากเลยครับ จังหวะนี้เบอร์นาร์โดซิลวาเลี้ยงเข้ามาแล้วโดนเสียบเข้าไปแล้วกองเสาหลังมีราฟาเอลนะครับ เรามาคูคุเยล่าครับผม เป็นคนที่เสียบ เบอร์นาร์โดซิลวานะครับ นี่ครับ ไปเข้าช้ามากเลยนะ เป็นลูกโทษครับ แล้วคนที่ยืนอยู่ก็คือ บรูโน่ บรูโน่จะเอายังไงครับ เจอกับเพื่อนร่วมทีม DKR บรูโน่ได้วิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงไปทางซ้ายครับ DKR ไม่ได้ขยับเลยครับผม 1-0 นะครับ โปรตุเกสขึ้นนำสเปนไปก่อน ครับบรูโน่ยิงลูกโทษขึ้นนำนาทีที่ 31 นะครับ สเปนก็ไม่ยอมครับบุกขึ้นมา ทันทีครับผม เจอราร์ดโมเรโน โมเรโนส่งให้ตอเรส ตอเรสครับ เฟอร์รานตอเรสยิงครับเป็นประตูตีเสมอให้กับสเปนนะครับ 1-1 โดยเฟอร์รานตอเรสนะครับ กองหน้าจากบาร์เซโลนาคนนี้นะฮะ เป็นการทำชิ่งของสเปนนะครับ ติกิตาก้าสเปนนะ โอ้โห นี่ครับ กองหลังโปรตุเกสหาบอลไม่เจอเลยครับ แล้วก็ซัดเข้าไปนะครับ เฟอร์รานตอเรสประตูโล่งๆครับ โปรตุเกสก็บอกว่าไม่ยอมเหมือนกันจ้า นี่ครับ ฟลอเรนซิโอวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ออกไปอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะออกไปได้จากตรงนั้น แล้วสเปนมาครับ มาอีกรอบนึงนะ โปรตุเกสยิงไม่เข้าใช่ไหม แล้วก็สเปนก็มายิงเข้าไปให้ดูครับว่านี่ครับ มันต้องยิงอย่างนี้ครับ คนนี้ก็คือเจอราร์ดโมเรโนนะครับ ยิงขึ้นนำให้2-1นะครับผม ก่อนหมดครึ่งเวลาแรกเท่านั้นนะ นี่ครับ กองหลังโปรตุเกสหาบอลกันไม่เจออีกแล้วครับ มาเริ่มกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับผม โค้ชก็ได้เปลี่ยนเกมเล็กน้อยนะครับ ฟลอเรนซิโอได้วิ่งมาปั่นลูกนี้ติดเซฟของเดเคียครับ ronaldo มองว่าทำไมต้องมาหนึบตอนนี้ด้วย เอามาอีกแล้วครับ โมเรโน เฟอร์รานตอเรสนะครับ ได้ยิงติดเซฟครับ super save ของโลเปสนะครับ ไม่งั้นโดนนำไปแล้ว3-1นะ มาอีกแล้วครับสเปน ดูเหมือนชอบใจนะครับ เตียโก้ส่งมาให้ยิงครับ แต่ว่ามันเบาไปหน่อยครับ แล้วโปรตุเกสขอประตูตีเสมอบ้างครับ แต่ว่าจอฟิลิกช้าไปครับ อ้าว แต่ว่า สกัดเข้าประตูตัวเองครับผม กองหลังสเปนนะครับ โอ้โห ผมนี่ไร้คำพูดจะบรรยายครับ เราก็วิ่งมาดีใจแล้วครับ เครดิตประตูไปให้ของจอฟิลิกนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับผม เมื่อกี้นึกว่าวิ่งมาช้านะครับ แล้วโดนโกตัดไปได้ก่อนนะนี่ครับ ไปชิปนะครับ แล้วก็เซฟมา แล้วก็เด้งโดนหัวฟิลิกไปชนคานนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีคน bicycle kick จักรยานอากาศออกไปนะครับ แล้วมันก็ไปติดอีกคนนึงนะ ที่ยืนอยู่ แล้วก็เป็นประตูเฉยเลยครับผม สเปนบุกมาต่อครับ บอกว่าน่าอับอายมากครับ เมื่อกี้ขอคืนนะครับ แต่ ไม่ได้ครับผม บุกมาทางขวาครับ โปรตุเกสก่อนหมดเวลานะครับ ส่งมาให้เดียโกโชต้าลงมาแทนราเฟลเรอัล 1-1 กับประตูลูกนี้ยิงข้ามคานไปได้ไงครับ โอ้โห หมดเวลานะครับ ต้องไปต่อลุ้นกันต่อในช่วงเวลาพิเศษนะครับ นี่ครับ รีนาโตซานเชสครับ กองกลางวิ่งเข้ามายิงปั่นออกไปไม่ได้ลุ้นครับผม แล้วก็ครึ่งหลังของช่วงต่อเวลาพิเศษอีกนะครับ วิ่งมาโชต้าต่อมาให้ฟีลิกนะครับ เจ้าฟีลิกจะชิปครับ ไปเล่นอะไรไม่เข้าท่านะ เกมมันก็ตึงๆอยู่อย่างนี้ ไปติดเซฟนะครับผม เป็นลูกคอร์เนอร์ ของโปรตุเกสครับ เล่นกันสั้นๆครับ อยู่ที่กอนชาเวสนะครับ เลี้ยงตัดเข้ามา โดนเสียบออกไปครับ แล้วเป็นลูกจุดโทษครับ แล้วโชต้ายืนจบตบมือเฉยเลยครับผม โอ้โห เป็นลูกโทษอีกลูกนึงนะครับ นี่ครับ ไปกระโดดถีบสองขาเลยครับผม นึกว่าเล่นมวยปั้มนะเนี่ย แต่คนที่ยืนอยู่คนนี้ครับ คือคนที่โดนยิงโดนเสียบไปเมื่อกี้นะครับ กอนชาเวสนะครับ บูโน่ออกไปแล้วครับ เขาวิ่งมายิงไปทางขวาครับ เดเคอาจูบเสาประตูไป1ทีนะครับ แต่ก็รับบอลลูกนั้นไม่ได้นะครับ เพราะคนนี้เขายิงประตู ขึ้นนำไปแล้วครับ ronaldo มาครับ มากันทั้งทีมครับ มากันทั้งประเทศโปรตุเกสเลยนะครับ มาดีใจให้ เรายังดีใจไม่ทันไรครับ โปรตุเกสได้บุกมาอีกแล้วครับ รีนาโตซานเชสหลุดมาเดียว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 กับประตูลูกนี้ได้ยิงได้ติดเซฟครับ ronaldo ก็ยังไม่พอใจกับลูกทีมสักเท่าไหร่นะเมื่อกี้ประตูโล่งๆ แต่ว่าเล่นกันสั้นๆอีกแล้วครับ คราวนี้ไม่มีใครมาฟาวครับ ดูอาเต้ส่งมาให้โชตาลิงลูกนี้โอ้โหตามน้ำครับเป็น4-0นะครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของนาทีต่อทดเวลาพิเศษออกมาอีกนะครับ นี่ครับมาดีใจกับ ronaldo ครับ ดิโอโกโชตา นี่ครับ ดูอาเต้ส่งมาให้โชต้านะครับ โอกาสเข้า 8% แต่มันก็เข้าไปแล้วครับผมยิงด้วยซ้ายปั่นเข้าไปอย่างสวยเลยครับ โอ้โห แล้วก็หมดเวลาไปแค่นั้นครับ โปรตุเกสได้เข้ารอบไปชิงชนะเลิศนะครับ ในศึกยูโร 2024 ครั้งนี้ ronaldo คนนี้นะครับ คุมทีมได้ดีจริงๆ นี่ครับ แล้วก็เราเข้าไปเจอกับฝรั่งเศสนะครับ หลังจากฝรั่งเศสชนะเบลเยียมไป3-0ครับ เรามากันเลยครับผม โปรตุเกสเจอกับฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสกับโปรตุเกสนะ ก็น่าจะเป็น เพื่อนที่ดีต่อกันมาช้านานนะครับผม จาก ถ้าใครรู้ประวัติศาสตร์ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็น football แล้วกันนะ ก็ football โอเค เราเลิกเข้าเรื่องประวัติศาสตร์กันสักทีนะครับผม โอเค มาดู football กันดีกว่าครับ นัดชิงแชมป์ยูโร 2024 นะครับผม ฝรั่งเศสปะทะกับโปรตุเกสครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า โปรตุเกสได้บุกก่อนนะครับ นี่ครับ ได้บุกก่อนจริงๆครับ บุกมาทางซ้ายครับ ราฟาเอล เลอาได้ไหลมาให้บูโน่ยิงติดเซฟครับ ได้ลุ้นก่อนเลยนะครับ โปรตุเกส คอร์เนอร์ของโปรตุเกสเล่นกันสั้นๆเหมือนเดิม วิตินยาครับ วิตินยาเลี้ยงเข้ามา วิตินยายังหาเพื่อนอยู่แล้วก็ปานลูกนี้โอ้โห เข้าเป็นประตูครับ ลูกยิงของวิตินยานะ โอ้ ลูกปั่นโค้งๆจากตรงนั้นนะครับ เข้าไปเฉยเลยครับผม โอ้โห โปรตุเกสขึ้นนำก่อนแล้วครับ ในนัดชิงเลยนะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ โอ้โห ยิงจากตรงนี้นะครับ ใครจะ โอ้โห แล้วก็ไหล แล้วก็ย้อนลงคานนะครับ ronaldo ก็สู้ด้วย โอ้โห เป็นลูกสวยมากนะครับ มันคดลงคานอย่างสวยงาม แล้วยังไม่ทันไรเลยครับ โปรตุเกสบุกมาทางขวาครับ ฟลอเรนซิโอตัดเข้าซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้ติดเซฟ บุกมาทางซ้ายแล้วครับโปรตุเกสไม่เปิดโอกาสให้ฝรั่งเศสเลยเปิดมาเสาไกลเบร์นาโดซิวาได้มงครับแต่ว่าเบาไปนะครับตรงตัวด้วย ตัดมาครึ่งเวลาหลังก็คนเดิมที่บุกอยู่ครับ ฝรั่งเศสนะครับแตะออกมาให้ฟอเรซิโอยิงเข้าไปครับ2-0ให้โปรตุเกสนำฝรั่งเศสนะฝรั่งเศส ไม่มีสิทธิ์สู้กลับแล้วครับแล้วมีเต้นด้วยนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย แล้วใครมันเลือกเพลงใส่วะเนี่ยสุดยอดจริงๆ เออ นี่นะครับโปรตุเกสบุกขึ้นมา บูโน่หาเพื่อนเจออย่างเช่นเคยนะครับ เป็นคนไม่เห็นแก่ตัวนะครับบูโน่แล้วอย่างที่เห็นครับล็อกผ่าน1คนครับฟลอเรนโซล็อกผ่านอีก1คนแล้วก็ได้ยิงชิปลูกนี้ครับติดเล่นหรือเปล่าครับนำอยู่2ประตูนะ ข้ามคานไปครับแล้วโชต้าบุกขึ้นมาทางซ้ายก็เปิดเข้ามาให้ฟลอเรนซิโอยิงเป็น2ประตูของเขาแล้วเป็น3ประตูให้โปรตุเกสในนาทีที่70นะครับผม น่าจะรู้แล้วครับว่าใครเป็นแชมป์โอ้โหแฟนบอลคนนั้นครับ เศร้ากว่าเลิกกับแฟนอีกครับผม มาเจอทีมชาติตัวเองแพ้ยับขนาดนี้ แล้วเราก็ขอเปลี่ยนเสียลงมานิดนึงนะครับนี่ครับเปิดเข้ามาสวยงามแล้วก็กระโดดยิงเข้าไปอย่างสวยงามเช่นกัน นี่ครับยิงธรรมดาโลกไม่จำนะครับต้องกระโดดยิงเข้าไปด้วย บูโน่ครับผมหลุดมาเดียวเดียว หลุดมาครับบูโน่ได้ยิงปั่นใส่ก้อยไปนะครับแต่ว่าข้ามคานครับแรงไปหน่อย แล้วก็หมดเวลาไปครับแชมเปี้ยนของยุโรปครับก็คือ โปรตุเกสนั่นเองนะครับโดยภายใต้การคุมทีมของ ronaldo นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ ronaldo ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับไม่รู้ถึงเดือนหรือเปล่านะ ronaldo ได้มา3ถ้วยแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ น่าจดจำจริงๆครับในฐานะผู้จัดการทีมนะครับผม แล้วก็ผมก็จะให้ดูอย่างเช่นเคยครับ ซีนฉลองแชมป์นะครับแล้วก็คราวนี้ก็ไม่ลืมใส่เพลงกันอีกเช่นเคยครับ แต่ไม่เอาเพลงนี้ด้วยเปลี่ยนเพลง ไม่เอาเพลงนี้ด้วย เอาละครับ แล้วนั่นก็คือพิธีการฉลองแชมป์ของชาวโปรตุเกสเขานะครับ อีก 2 ปีข้างหน้าครับ เจอกันบอลโลกจะได้เป็นแชมป์บอลโลกหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ครับ ronaldo ต้องกลับมาโฟกัสกับแมนยูไนเต็ดกันอีกเช่นเคยนะครับ ฤดูกาลใหม่ครับ ดูตังค์นั่นสิ 226 ล้านปอนด์นะครับ จะซื้อใครบนโลกนี้ก็ได้นะครับ ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกเลยครับผม ก็จะให้ดูตารางคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแบบว่าพวก อุ่นเครื่องก่อนนะ แต่ว่าอุ่นเครื่องนี่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่นี่ครับ 226 ล้านปอนด์นะครับ ก็คอมเมนต์มาครับ อยากเจอใครเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่าทีมเราขาดตำแหน่งไหนบ้างนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือที่เราซื้อฟลอเรนซิโอไม่ได้นะครับ หรือว่า ronaldo คนใหม่นะ เขาย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เอเวอร์ตันไม่ขายเราครับ เขาขายให้ปารีสนะ เป็นอะไรที่โคตรน่าเศร้าเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยซื้อแล้วกันครับ อาจจะเป็นซีซั่นต่อไปแล้วนี่ครับทีมของเรานะ ทุก position ดูดีมากนะครับ ก็อาจจะเก็บทีมเดิมไว้แต่อาจจะเสริมสำรองขึ้นมานิดนึงครับ แต่ผม น่าจะได้เปลี่ยนหลายคนเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะถึง 1,000 ซับกันแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย